สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาจุดระเบิดพันล้านลูกใน Minecraft นั่นเองดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้น เริ่ม เริ่ม มา เริ่มกันเลยนะทุกคน โอ้ โอ้โห พันล้านลูกครับทุกคน มา ทำไปหน้าปกคลิป อ่า มา เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ อ่ะ โอเค นี่ รีเวอร์ หนึ่ง อ่ะ เปิดประเดิมแบบนี้เลยแล้วกัน ผมก็จะทำการ นี่ ผมจะต่อ redstone นะฮะ ต่อ redstone เนาะ เพื่อทำให้มันดูน่าตื่นเต้น มันต้องมี repeater ด้วย จะได้ยื้อเวลาไงล่ะ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง หนีหนีหนี หนี โอ้ โห โอ้ โอ้สภาพ โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ แหลกเลย เอาค้างเลย โอ้โห อืม เอาเข้าไป โอ้พันล้านลูก คน อือหือ ถ้าผมเดินเข้าไปใกล้คือมันจะระเบิดเลย อีกสักหน่อยไหม ไม่ต้อง คอมจะค้างอยู่แล้วอุ้ย โอ้ โหค้างเลยทุกคน <laughs> โอ้โห เอาจริงๆอันนี้ อยู่ในดง อยู่ในดง ตอนนี้เกมแหลกไปหมดเลยแหลกไปหมดเลยฮะ ผมเปิดรีเวอร์ไม่ได้อะมันแหลก เกมมันแหลกทุกคน โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ เปิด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 มันระเบิดแล้วมันระเบิดแล้ว โอ้โห กว่าจะหมด แต่ยังไม่หมดอีกเหรอ นี่มันยังไม่หมดอีกเหรอนี่ ยังไม่หมดอีกเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ถ้าผมไปไกล อือ หือโอ้โห เซิร์ฟจะแตกไหมเนี่ย อืมอืม อืม ใช้เวลานานกว่าจะหมด หนีหนีหนี เอาระเบิดดิ โอ้ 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 โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรกันเนี่ย อุ้ย โอ้ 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 โอ้โห โอ้โหระเบิดไม่หยุดเลย อุ๊บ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 จะระเบิดดีไหมจะระเบิดดีไหม จะระเบิดดีไหม โอ้โห เกมแทบค้างค้างเลยโอ้ โอ้ สิบล้านลูกพันล้านลูก แล้วพอไอ้ไอ้พวกนั้นมันระเบิดเสร็จอ่ะมันจะระเบิดต่ออีกโอ้ยเมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ย ไอ้ทุกคนดูระเบิดยาวๆเลยนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ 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 โอ้อะไรมันเกิดขึ้นเต็มไปหมดวะเนี่ย เอ้า คลิป โอ้โห แหลก หลุมอะไรเนี่ย โอ้ โห เอาแล้วทุกคน แหลกใช้แหลกแหลกเอาเรื่องเนี่ย แหลกเอาเรื่องทุกคน แหลกเอาเรื่องเลย กด F โอเคสามสิบยังพอได้อยู่ ยังก็ เชื่อดิทุกคนเดี๋ยวมันก็แหลกเยอะ เฟรมอะไรจะจะตกเลยนะทุกคน <laughs> โอ้ อืม อืม เอาเอาไงทีนี้ เอาไง ตุ้ม หนึ่งสองสามทุกอย่างหยุดเลย โอ้ทุกอย่างหยุดไปเลยทุกคน ว่าอาการหนักอะอาการหนักแล้วเกมผม โอ้โห โอ้ดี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  ระเบิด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  อย่าดีเลย มันดีเลยอะทุกคนการระเบิดของมันอะ แล้วเมื่อไหร่มันจะสุด ผมต้องจุดจากข้างบนไงมันถึงจะ มาเตรียมตัวฮะข้างบน ข้างบนเรียบร้อยแน่ คอยดูนะ แหลกแน่ แหลกแน่ แหลกแน่ทำไมไม่ยอมระเบิด อือ อืออือ โอ้ โห โอ้โห มันลามข้างล่างครับมันไม่ได้ลามมันไม่ได้ลามข้างบนนะมันลามข้างล่าง โอ้มันลามข้างล่าง โอ้จะจุดข้างบนแค่ไหนมันก็ลามข้างล่างฮะ อุ้ย คลิปก็นานเป็นท่อนเลยนี่ ถ้ามันจะนานขนาดนี้ โอ้ย หายเป็นท่อนเลยครับทุกคนเมื่อกี้ โอ้ยเหลืออีกเยอะ แนะนำนะใครไม่อยากระเบิดเองมาดูคลิปนี้นะ โอ้โห ทุบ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  แหลกเกิน มันแหลกไม่พอมันแบบ delay ด้วยเอออันอันนี้คือถ้าถ้ามันไม่ delay ก็ดีแหละแต่นี่มันทั้งแหลกทั้ง delay มันก็เกินไป ดาดาดา เอ้ยเกมจะ crash ไหมเนี่ย ถ้าถ้าเกม crash ก็เรียบร้อยนะทุกคน <laughs> เกม crash นี่ปิดคลิปเลยนะ เดี๋ยวคอมตุ้ม โอ้ยโย โย แล้วตอนที่มัน delay ทุกคนดู ตอนที่มัน delay เนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้ ยกเว้นทุบ นี่เบเกอร์ แอนิเมชันขยับก็ไม่มีฮะ อ้าวทุกอย่างหยุดครับ ทุกอย่างหยุด ทุกอย่างหยุด แต่ เอ็น พี ซี นี่ โหแทบจะไม่มี อันนี้ เอ็น พี ซี โอ้โหยัง delay เอ็น พี ซี อ่ะ มัน delay ทุกอย่างจริงฮะ โอ้ยโอ้ โจโตโตโต นี่เป็นการระเบิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของช่องน้องเดต้าเกมมิ่งครับ ทุบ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 โอ้เริ่มแหลกละมันแหลกแหลก ฮะ เอาเลยครับเกม เกมเสียงหายครับ เฮ้ยสวิตช์ลอยได้โคตร logic เลย สวิตช์ลอยได้ อ้าว เพิ่งมา spectator mode อ่า พื้นดินมันจะเริ่มไม่เละนะเพราะมันจะระเบิดส่วนข้างบนนะ อื้อหือ ว้าว โอ้โหเคลียร์ทีฟเฮ้ย โอ้ยรีบระเบิดให้หมดเถอะ <laughs> เกมดีเลย์จะแย่ โอ้โห รีบระเบิดให้หมดเลย เอาเกลี้ยงๆเลยรอบนี้ โห ที่เป็นการระเบิดที่โคตรจะสุดยอดแต่หลังๆมายังดีนะหลังๆมามันจะไม่ค่อยดีเลย์และเพราะว่ามันจะ เสียงก็จะพร้อมกันเนาะเพราะว่า เอ็น ที เอ็น ที ก็ ไม่ได้เยอะเกินไปนะแต่ก็แหลกเหมือนเดิมฮะ แหลกเหมือนเดิมครับ แต่เสียงจะมาที่หลังนะฮะ พร้อมกับบันตูบ อ่าตอนนี้มันยังหกสิบ เอฟ พี เอส นะยังลื่นๆนะหลังๆมามันจะแหลกนะ หลังๆมาจะแหลกแล้ว เสียงเกมดังนะทุกคน แนะนำนะใครเปิดแบบในเครื่องเสียงดังๆเนี่ยแนะนำให้ลดเสียงนะมันดังมากมันดังมาก โอ้ยดาดาดา ดิโด ตอนนี้Minecraftเป็นโลกที่เละไปแล้วนะฮะก็จะเหลือแค่ซากระเบิดที่ลอยได้โคตร logic เลยซากระเบิดลอยได้ โอ้ยรีบระเบิดดิ นี่ได้ปิดคลิป ถ้าระเบิดไม่หมดไม่ปิดคลิปนะฮะ แล้วผมก็เป็นโหมด spectator โหมดค้างอย่างนี้แล้วเสียงก็หายไปแล้วนะแล้วการระเบิด รอ เหลือแค่รอฮะ โอ้โห เนี่ยฮะมาเลยฮะ มาเร็ว เอ พี เอส เริ่มตกฮะ เอาดิหมดดิ ยังเหลือเป็นกองเลย โอ้ย เหลือน้อยแล้วทุกคน เหลือน้อยแล้ว อู้ ดีเลยเลยฮะ ดีเลยเลย เรียบร้อย ดีเลย โอ้ โอ้ โอ้เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ลดเสียงเกมแป๊บลดเสียงเกม ลดเสียงเกม ตกใจแทบแย่ มาลดเสียงเกม มา โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสสลาม นี่นี่นายลอยได้เหรอ เดี๋ยว ทุกอย่างมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนนี้ ทุกอย่างใน Minecraft นะอยู่นิ่งหมดเลยนะฮะ ยกเว้นดวงจันทร์นะฮะ ยกเว้นดวงจันทร์อย่างเดียวฮะนอกนั้นนิ่งหมดเลยนะฮะ ก็เป็นเกมที่ <laughs> เวลามัน delay มันจะ delay โคตรจะหนักเลยทุกคน แล้วเมื่อไหร่มันจะระเบิด <laughs> แล้วเมื่อไหร่มันจะระเบิด ระเบิดสักทีดิ อ่านี่ไง มาครับการระเบิดที่ยิ่งใหญ่ เฮ้ยมันโดนตรงนี้ไหนตรงมันก็ไม่ระเบิดเนี่ย ฮะมันปรับครีเอทีฟก็ไม่ได้เกมมา delay ผมต้องไปปรับครีเอทีฟไกลๆใช่ไหม ผมผมถ้าผมเช็ค ping นะ โอ้โหเรียบร้อย เนี่ย เออหมดสักที <laughs> หมดสักที หมดสักทีครับ โอ้โห เอ้า หยุดเฉยหยุดเฉยยังเหลือตั้งเยอะ เอ้า เกม ข้อเสียของมันก็คือ มัน delay delay นานมาก โอ้ โหเริ่มไม่ delay แล้วทุกคน เริ่มหาย delay แล้ว อ่า แต่ความ delay เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างฮะความ delay มันจะอยู่ข้างล่าง เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน item item พวกบล็อกดินอะไรพวกนี้มันเต็มไปหมดเลยอะทุกคน ปูน โอ้ตกใจหมดหรือ bedrock พัง <laughs> โอ้ถ้า bedrock พังนี่โอ้โห นี่แหละการทำลายด้วยระเบิดแต่ว่ามันไม่ใช่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิด ระเบิดระเบิดดิ ผมไม่ค่อยชอบตอนที่มันดีเลย์เลย รีบระเบิดดีระเบิดเร็วระเบิดสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เร็ว สามสองหนึ่ง ขอร้องละ ระเบิดสักที ระเบิดสักที ถ้าคอมใครแรงๆมันจะไม่ดีลีแบบนี้เว้ยเออ อือหือจู่ๆเช้าเลยทุกคน สงสัยมันจะหยุดเวลาด้วยนะทุกคน แล้วไอ้สลามตรงนั้นก็ลอย ผมยังงงระเบิดอยู่นี่เป็นระเบิดตรงนู้น <laughs> โอ้โหผมต้องรอสิบเก้าทีมันถึงจะระเบิดหมดนะทุกคน โอ้โหแหลกๆเมื่อกี้ค้างๆนี่ ค้างๆ อืม โอเคหมดยัง คือหนึ่งระเบิดมันไม่อยู่เป็นกลุ่มเป็น เป็นก้อน เหลือแค่นี้ก็รับไม่ไหวนะเพื่อน <laughs> เนี่ยจะเลือกไปเคลียร์ฉี่หมด รีบรีบรีบ คลิปยี่สิบนาทีกว่าแล้วทุกคน น่าใช้เวลาแบบ ปิดตรงนี้เลยไหม เอาปิดเลยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย